IronClawDefender คือยานเกราะต่อต้านโดรนยุคอนาคตที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือภัยคุกคามทางอากาศที่รุนแรงและหลากหลายมากขึ้นในสนามรบยุคใหม่ระบบของยานคันนี้ถูกรวบรวมเทคโนโลยีล้ำสมัยเอาไว้มากมายตั้งแต่ระบบเรดาร์ตรวจจับ 3 มิติระบบ AI วิเคราะห์เส้นทางการบินของโดรนระบบยิงเลเซอร์ความร้อนสูงไปจนถึงมิสไซล์ติดตามอัตโนมัติ IronClawDefender ถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างเกราะผสมไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบาช่วยให้ตัวรถสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในทุกสภาพพื้นดินไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาป่าหรือเมืองระบบการสะเทือนอัจฉริยะช่วยให้รถปรับสมดุลได้เองเมื่อเผชิญแรงสะเทือนระดับรุนแรงทำให้การยิงอาวุธยังคงมีความแม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงยานถูกติดตั้งห้องควบคุมภายในที่ใช้เทคโนโลยี HUD และจอแสดงผลแบบโฮโลแกรมรอบทิศทางผู้ปฏิบัติการสามารถสั่งงานอาวุธทุกชนิดผ่านระบบสัมผัสแบบลอยตัว AI ภายในสามารถประมวลผลตำแหน่งของโดรนมากกว่า 200 เป้าหมายพร้อมกันและเลือกการตอบโต้ให้เหมาะสมที่สุดระบบอาวุธหลักคือปืนเลเซอร์ Iron Fen GLX ที่ยิงลำแสงพลังงานสูงด้วยความเร็วเหนือเสียงสามารถทำลายโดรนโลหะหนักได้ทันทีนอกจากนี้ยังมีระบบมิสไซล์ติดตามความร้อนแบบ StormTrack X ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้โดรนจะบินหลบหรือปิดสัญญาณรบกวนก็ตามด้านบนของยานมีแท่นปืนหมุน 360 องศาที่ควบคุมผ่าน AI ซึ่งสามารถยิงได้ด้วยความแม่นยำระดับสูงแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายตัวรถยังติดตั้งเกราะพลังงาน Electro Shield ที่ช่วยลดแรงระเบิดจากโดรนแบบกามิกาเซ่ทำให้ IronClawDefender สามารถอยู่แนวหน้าได้นานกว่ายานรบทั่วไปห้องโดยสารภายในถูกออกแบบให้ทนแรงสั่นสะเทือนและแรงระเบิดผู้ปฏิบัติการได้รับการปกป้องด้วยเบาะเกราะดูดซับแรงพิเศษระบบควบคุมอากาศบริสุทธิ์ช่วยให้การทำงานต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงแม้ในพื้นที่ปนเปื้อนสารเคมีหรือควันไฟในด้านของประสิทธิภาพ IronClawDefender มีพลังงานหลักจากแบตเตอรี่ลิเธียมพลังงานสูงแบบทหารที่สามารถทำงานต่อเนื่องได้กว่า 18 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งและมีระบบชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์บนตัวรถเพื่อยืดระยะเวลาการทำงานอีกด้วย IronClawDefender ยังมาพร้อมระบบพรางตัวด้วยสเปกตรัมความร้อน Heat Ghost ที่ทำให้โดรนตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรดมองเห็นได้ยากขึ้นในภารกิจกลางคืนตัวถังด้านนอกเคลือบด้วยสีดูดซับแสงที่ช่วยให้รถลดการสะท้อนแสงและกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเมื่อยานออกปฏิบัติการจริง IronClawDefender สามารถประสานงานกับหน่วยทหารราบและยานรบอื่นๆผ่านระบบสื่อสาร Quantum Link ที่เข้ารหัสระดับสูงข้อมูลจากโดรนเพื่อนร่วมรบหรือดาวเทียมจะถูกส่งเข้าระบบ AI ทันทีเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ควบคุมสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นในการทดสอบภาคสนาม IronClawDefender สามารถยิงทำลายโดรนได้กว่า 95% ของจำนวนทั้งหมดที่โจมตีเข้ามาแม้จะเป็นโดรนความเร็วสูงหรือโดรนขนาดเล็กที่มองเห็นด้วยตาเปล่ายากก็ตามความสำเร็จนี้ทำให้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจสั่งซื้อเพื่อเสริมแสนยานุภาพของตนหลังจากใช้งานในภารกิจจริง IronClawDefender แสดงให้เห็นว่ามันสามารถทำงานในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันแรงลมและสัญญาณรบกวนสูงได้เป็นอย่างดี AI จะคอยปรับโหมดการยิงเปลี่ยนอาวุธและแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าให้ผู้ควบคุมเสมอทำให้ทีมภาคพื้นดินมีความปลอดภัยมากขึ้นเหล็กคมของ IronClawDefender จึงไม่ได้หมายถึงเกราะหรืออาวุธเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่ไม่มีวันหยุดพัฒนาในโลกของสงครามยุคดิจิทัล มันถูกออกแบบมาเพื่อไม่ใช่แค่ปกป้องทหารแต่เพื่อรักษาความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ในสนามรบอนาคต IronClawDefender ไม่ใช่แค่ยานรบแต่มันคือเครื่องจักรสังหารโดรนที่ทรงพลังที่สุดตัวหนึ่งเท่าที่เคยสร้างมาและยังเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปอย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะในพื้นที่รบแบบเปิดหรือในเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูง IronClawDefender สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และยังคงประสิทธิภาพสูงสุดเสมอระบบทุกอย่างถูกสร้างมาเพื่อเป้าหมายเดียวคือทำลายภัยคุกคามให้เร็วที่สุดแม่นยำที่สุดและปลอดภัยที่สุดให้กับกองกำลังที่ปฏิบัติงานร่วมกับมันด้วยชื่อ IronClaw ที่สื่อถึงกรงเล็บเหล็กทำลายล้างและ Defender ที่หมายถึงผู้พิทักษ์ยานคันนี้จึงเป็นทั้งอาวุธร้ายแรงและแนวป้องกันสำคัญในคราวเดียวกัน คือดวงตาที่คอยมองฟ้าและกำปั้นที่พร้อมตอบโต้ทุกวินาทีนี่คือพลังของ IronClawDefender ยานรบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออนาคตและพร้อมเผชิญหน้าทุกการโจมตีจากศัตรูไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตามและนี่คือ